สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้มารีวิวเครื่องตัดหญ้าของ KANTO นะครับในรุ่น KT-BC-S40 นะครับรุ่นนี้เครื่องยนต์เป็นแบบ4จังหวะนะครับไม่ต้องผสม auto lube แล้วนะครับรองรับ 9195 นะครับ ในรุ่นนี้เครื่องยนต์3แรง นะครับแล้วก็ความเร็วรอบอยู่ที่ 3,200 RPM นะครับ 40 cc นะครับอันนี้ก็จะเป็น body โดยรวม นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 8.9 กิโล นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นชุดตัว ดึงสตาร์ทนะครับแล้วก็ฝั่ง กระปุกน้ำมันฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ตัวท่อฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว ชุดหัวเทียนนะครับแล้วก็ชุดคาบูพร้อมโช้คฝั่งนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมือจับ นะครับปลด เร่งนะครับตัวล็อกแล้วก็สวิตช์ on off นะครับตัวแกนตัวนี้ 28 มิลนะครับแล้วก็หัวฟันเฟืองด้านหน้าตัวนี้ อยู่ที่ 9 ฟัน นะครับในรุ่น KT-BC-S40 ด้วยราคา 2,200 นะครับแต่ว่าลองดูราคา หลายๆร้านนะครับก็จะมีราคาตั้งแต่ 2,200 บาทนะครับจนถึง 2,800 นะครับอันนี้ถ้าสนใจยังไงก็เข้าดูรายละเอียดได้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 8.9 กิโล นะครับถือว่าไม่หนักมากนะครับกำลังดี วัสดุอุปกรณ์ก็ถือว่าโอเคนะครับในแบรนด์ของ KANTO ส่วนอุปกรณ์ที่แถมมาก็จะมีพื้นฐานนะครับชุดถอดหัวเทียนหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็ตัว ล็อก หัว นะครับ เปลี่ยนตัวใบตัดด้านบนนะครับแล้วก็แถมตัวใบตัดแบบสี่เหลี่ยมมาแบบแผ่นยาวมานะครับ อันนี้ รายละเอียดยังไงก็เข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับตัว เครื่อง ตัดหญ้า KANTO รุ่น4จังหวะนะครับ3แรง 40 ซีซีนะครับในรุ่นนี้ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆอยู่เข้าไปสอบถามทางร้านก่อนก็ได้นะครับอันนี้ น้าแกซื้อมาเลยขอรีวิวให้เพื่อนได้ดูกันนะครับแต่ว่าด้วย body ถือโอเคเลย นะครับอันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวปลดตัวฝาครอบออกมานะครับในการเช็คตัวคาบู นะครับอันนี้ก็จะเป็นคันเร่งด้านบน นะครับ สตาร์ทง่ายนะครับ จากต้นคลิปนะครับที่ลองสตาร์ทดูนะครับเพราะว่าช่วงแรกๆเราก็วอร์มเครื่องโดยการเปิดโช้คนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ดึงสัก 3-4 รอบนะครับ แล้วก็ปิดโช้คไปคืนแล้วก็สตาร์ทปกติเลย นะครับในรุ่น KT-BC-S40 นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองสตาร์ทดูอีกทีนึงก็ได้ อันนี้ผมเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง เหยียบไว้ก่อนแล้วก็สตาร์ทเปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ทำการสตาร์ท กล่องบุบแล้วเดี๋ยวเขาวางข้างล่าง โอเคสตาร์ทเลย ก็ดึงเบาๆนะครับ ติดแล้ว โอเคนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้า KANTO เครื่องยนต์4จังหวะนะครับ3แรง ในรุ่น KT-BC S40 นะครับถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ